ถ่ายไอ้สตั๊กกาแฟไปก่อนเออถ่าย
อันนี้ turn ขึ้นยังไงอะ
ซูมไปก่อน เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปไปก่อน
turn อย่างนี้เหรอ
วันนี้ตั้มสรามีเมนูใหม่ ขนมจีนน้ำยาไก่ อันนี้คือส่วนผสม แต่เจ้าตัวยังไม่ออกมาเลย วันนี้ทำกับเตาถ่าน
เตาถ่านอร่อย
อร่อย แล้วทานอร่อย
เอาแล้วก็ทอดแล้วเนี่ย
อุปกรณ์พร้อมมาก
โอ้ยก็ต้องถ่ายเรื่อยๆตรงนั้นเลยลูกระวังลื่นนะ ถ่ายเรื่อยตรงนั้นแหละ
อุ้ย อันนี้หัวกะทิหรือหางเนี่ย
หัวกะทิ
หัวกะทิ
เอานอนถือ
พี่ปาไปด้วยดิ พี่ปาไปด้วย เอาพี่ปาใช่ไหม
มีหัวกะทิ เดี๋ยวต้องรอ
ถ่านหมดแล้วเหรอ ใส่สิให้มันเดือดเลย
ไม่ใส่ไปหมดแล้ว
จ้า
ลวกยัง
นั่งไง แน่
ไปนั่งรอเลย
เขานั่งกันไปก็อยู่ข้างนอก
อันนี้ผัก อันนี้เครื่องใน อันนี้ตีนไก่
มันเต็มแล้วว่าป้า
อันนี้ผัก
ต้องวางไปดิ
อันนี้เนื้อไก่
อันนู้นคน อันนี้คน
อันนี้ขนมจีน อันนี้ของแถม ถ้าใครสนใจสั่งได้ มะม่วงตากแห้ง
ม่วงแผ่นส้มแผ่น
อ๋อ มะม่วงแผ่น
เออกันเลยเอา
ให้
ไป
คนไทยอธิบาย อ๋อ มันไม่ได้องศาก็เลยเอานี้ออก
เอาไว้ใส่ขยะ
ตอนนี้ โกหกป้าถือว่าไม่เหรอนี่ก็ใส่ขยะ
เออไว้ใส่ขยะ
ไม่ใช่
แล้วโกหกอะไรตั้งไว้ดีๆถือไว้ดีๆจับไว้อันนี้อันนั้น ถังขยะ
วางไว้ก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไร
แม่เตือนนะเราไม่ต้องติดแล้ว
มันจะเดือดง่ายไหมเนี่ย
ให้แหลกจัดการ
มันไม่เดือดสักทีอ่ะ
ถ่านอีกไหมให้พี่ต้อง
ดูมันไม่เดือดสักทีรอ
ใส่ถ่านอีกไหมให้พี่ต้อง
ไม่เต็มแล้ว
โอเคถ่านกำลังดีเป็นคู่กับตาเนาะ
เดือดแล้ว
เดี๋ยวเราจุ
สั่งขัง 45 วันงดบำนาญงดบำเหน็จใครวะ จ่าสิบเอกเถียงเดือดผู้ว่าไม่ให้ผ่านด่าน
ร้านอะไร
ปิดตายสกัดโควิดจังหวัดไหนวะนะ
อะไรครับ นู้นแหละร้านซอย 39
ตอนมาทำก็คืออ่านข่าวแล้วนะ
เป็นร้านที่ยายไปซื้อแหละ1
ฮะ
โลแล้วก็ร้านสองข้าง1 โลเป็น3 โล
อ๋อร้านที่พี่เคยซื้อใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจ้างมาซื้อ
อ๋อที่จังหวัดตรัง ของแม่มันใต้
ไปมาซื้อได้มาซื้อ
แม่ซื้อจริง
ไป
เดี๋ยวมาชิมด้วยกัน
กลัวโรคโควิดแช่เย็นเจี๊ยบ
มีแต่เขาตากร้อน
มาโควิดมันต้องกินร้อนไหม
เอาเราเอาเย็น เอาไปบอกคน จะเอาเย็นลกทิ้ง
เอา
อืม
เอานี้ใส่แล้วก็ปิดเลยให้มันเดือด พูดแล้วเบื่อป้า
เขาบอกตู้เย็นบ้านข้าไม่เย็นเขาบอก
ไม่เย็นไหมอ่ะเป็นน้ำแข็งอะ
ไม่เป็นไร มันละน้ำโจกเลยเห็นไหม
ไม่มันลงไปแล้ว เป็นก้อนเลย
รู้ทำขายหน้าหมู่บ้านดีไหม
ถ้าเราแม่ใส่เลือด
ทำขายหน้าหมู่บ้านเราจะทำแจกดี
ทำ
เออทำแจกดิทำแจก
ลงทุนไปเท่าไหร่คะวันนี้คุณนาย จะทำแจกดีไหมคะ
บ้านฉันร่ำรวย
คุณนายลงทุนไปเท่าไหร่คะเราจะทำแจกคะ
ไม่รู้อ่ะส่งให้เพื่อนเดย์เพื่อนเดย์รับไลน์อย่างเดียวซื้ออะไรส่งไป
เพราะว่าเราจะทำแจกหน้าหมู่บ้านเราค่ะ คิดดูนะคะ
โอเค
พี่ยาเล่าเรื่องนั้นให้พี่เดย์ฟังสิ
อะ
เล่าเรื่องนั้นให้พี่เดย์ฟัง เดี๋ยวค่อยเล่าเพราะว่า
เดี๋ยวค่อยเล่า
ตั้งทุนเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ก่อน
จะเอาน้อยหรือเอามาก
เอานัว
ใส่ไปเถอะ
เอานัวๆเอาอร่อยนะไม่ต้องเกรงใจ
ใส่หมดห่อละ
ไม่ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวใจเย็น
ป้า
ไม่ต้องเกรงใจค่ะอร่อย
ขนร่วงนะ
เรา มันล่วงหมดดี
เอาไปเถอะ
หมดหอนี่ขนร่วง
ใส่เลยจ้า
ตั้มชูรสหรืออะไรนะ
ชูรส
ปลา
ชูรสชูรส
อร่อยไม่เป็นไรหรอก
จะไม่รวมไก่นะ
เอารวมทั้งหมดเลย
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เลย
อ๋ออ๋อ จ้างทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
208 238 บาท
238 238ใช่ไหมเดี๋ยว ไม่ใช่มัน 238 ตั้ง5 ตั้ง2 1 475
อันนี้น้ำตาลนะ น้ำตาลนะไม่ใช่เกลือ
นี่เดี๋ยวก่อนนะต้องหารกันที่นา ไม่ได้ ไม่เอาต้องหาร
เมื่อกี้มันเป็นก้อนนะ
ปิดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย
ให้มันเดือด
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จ
กับมันก็
มีทุกส่วนของไก่เลย
ไม่ต้องถามเบอร์รับมาเลยขึ้นรถมาจะเลี้ยงฟรี
เคซี
เดี๋ยวมีคนมาจริงนะ
KC KC 7
รามอินทรา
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 ถนนไทยรามันมาเลย ถนนไทยราชซอยไทยรามัน นู่นแหละลูกค้านั่งแหละ ยังแกงไม่เสร็จลูกค้านั่งคอยแล้วเข้าคิว เข้าท่าว่ะ
ลูกทุ่ง
ให้หมดไป เทไปเลย
ป้ากลัวมันเสีย
เอาก็เป็นอย่างนั้นแหละต้องใส่ไว้อย่างนี้ไม่
เป็นก้อน
เอาเป็นก้อนเลยอ่ะ
เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ละลาย
ใส่
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ เราจะทำขายในเร็วๆนี้ KC7 รามอินทรา
ไม่มีอะไรทำกัน
โอ้โห จะไปใส่
มันตกใจ
จะไปใกล้เดี๋ยวก็ใส่ถุงอีก
น้องไอซ์
เคเหรอ
เคลูกดูเคลูก
ค่อยหน่อยค่อย
อันนี้ผู้ช่วย อันนี้ผู้ช่วย นี่ผู้ช่วย
ไอ้ผู้ช่วยกับเคไอ้นี่ผู้ช่วยเททานก็ระวัง
พอก่อน
อ๋อ
อ๋อ
หยิบอันนั้นน่ะ
ที่มันนะ
หยิบตะแกรงอ่ะ
โอ้
โอ้ยผู้ช่วย
ไอ้มันร้อนป่ะลูก
ไม่ร้อน
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ไป
เออ
เปลวไฟอ่ะร้อน
เออไอ้ระวังลูกไปล้างมือป่ะลูกเปื้อนไหม
ไม่เปื้อน
ผู้ช่วย
ช่วยหัว
อย่าไปให้เค็มเขาไม่เค็มเขาเติมน้ำปลาได้เข้าใจ
ป้าว่าพรุ่งนี้ปล่อยปลาหมอหรือปล่อยปลาดุกดี
ดูวันดิ
ปลาหมอที่เราปล่อยปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอนะ
มันจะมีเปล่า
เมื่อวันนี้เมื่อเช้าเจออยู่
ตั้มตักขึ้นให้พี่ดูหน่อยตักขึ้น
เอาอีก
ทีนี้เราก็ว่าจะซื้อแกงมาได้ถุงแกงใต้อะ
เนี่ย
ไม่ซื้อว่ะ
สองหัวพอไหม
โอ้จะทำมากเดี๋ยวกินแบบไม่อร่อย
เหรอ
แต่กินแบบทำให้แบบ กินแบบอร่อยอย่างนี้
ไม่จะชิมเลย
มันทำมากกันไม่อร่อย อย่าลืมซื้อแกงให้10 บาท
ป้าชิมดิ
อย่าลืมนะ
แกง แกงหยาบ
มันขาดอะไร
อันนั้นอะไรอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
ที่ไปแม่กลัวกลัวเป็นเกลือ
เหมือนครั้งก่อนนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ใส่แต่ใส่นิดเดียว
ใส่แต่ว่าใส่เบียร์
มันจะหวานไปใส่
เพราะกลัวหวาน
เหมือนมันขาดความอร่อยอะป้า
มันไม่นัว
ใส่ผงชูรสอีกครึ่งดิ
มันไม่นัว
โอ้
ต้องใส่รสดีถ้าไม่อร่อยอ่ะ
รสดีใส่เยอะไปเลย
ชิมก่อนนะ รสดีมันเค็ม
ใส่เหมือนหมดถุงเหมือนป้าบอกเนี่ย
ต้องใส่รสดีให้มันนัว
ใช่ใส่ไปเลยหมดถุงก็ได้
เอาเรื่องจริงมันหม้อใหญ่ใส่หมดถุงเท่านั้นแหละ
คิดว่ามีเยอะ
เอาเดี๋ยวก็หาว่าใส่เยอะ
ชูรสไม่เท่าไหร่แล้วใส่รสดีมันเยอะ
คิดว่ามีเยอะ
มันมีอีกมันมีเยอะ
คิดว่าแบบมันเต็มถุงอะไรเงี้ย
ช้อนครึ่งช้อนครึ่ง
คุ้มใจ
ใส่ไปแล้วตั้งเยอะแล้ว เอาให้หม่อมสีถนัดชิมหน่อยสิ
ไอ้ป้าชิมดิชิมดิ
เอาให้หม่อมสีถนัดชิม
มันเยอะเกินเดี๋ยวหกระหว่างทาง
ชิมดิคุณพี่
เออ
เอาถ้วยมาลองไง
ชิมดิคุณพี่
หม่อมสีถนัด
เอาถ้วยมาลอง
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร
เดี๋ยวดูลิ้นสิลิ้นเป็นยังไง
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญในการชิม
ร้อนไม่อร่อย โอ้โห
ผู้เชี่ยวชาญในการชิม
ร้อน
โอเคไหมคะ
เออพอละน้ำปลา พวกที่
ขาดอะไรอ่ะ
ไม่พวกที่ไม่พวกกินเค็มเขาก็ใส่น้ำปลาไม่ขาดอะไรแล้วปกติ
หรอ
พอดี
เดี๋ยวให้พ่อครัวชิมดิ ให้พ่อครัวชิมก่อน
ร้อน
พี่เดชชิมไหม
ไม่ชิม
พอดีพอดีอร่อยกำลังอร่อย
ชิมชิมเยอะ
กำลังอร่อยนะ
ให้พ่อครัวชิม
หลายคนเดี๋ยวรสชาติจะเปลี่ยน
อร่อยอร่อยพอแล้วนะ
เรากินมะม่วงมาเนี่ย
ดีไม่หวานเกินไป
เรากินมะม่วงไม่รู้เรื่องกันเนี่ย พอดีเหรอ พอดีไหม
อืม ไปเรียกใส่ซอสสลีน
มันต้องเหลืออยู่
ใส่ให้หมด
เออใส่ให้หมดแล้วตั้ม
แข็งหมด
พอดีเค็มพอดีเลยใส่ให้หมด
กระเด็นนะน้องไอ้ระวังนะ
เดี๋ยวไปอยู่เดี๋ยวทุกคนมันเค็ม
เดี๋ยวมันเมื่อกี้
ไอ้ไปเอาชามกับ
เอามาให้พี่จิงอ่ะไปลูกไป
จานไป
ตามให้พี่จิงอ่ะ
เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยชามอ่ะ
เอาตีนมา เอาตีนมาว่างั้น
เอา ยกขึ้น
น้องไอ้มานี่
ไปเอาชามมันอยู่ข้างนอกเลย
เอาสิ
ถือว่า
ยังไม่เสร็จเลย
จะพูดถึงอ่ะ
เดี๋ยวหนูก็ให้
ไปหมดแล้วละ มีมดไง มดไม่มีก็ดูก็กินไก่ไปเถอะ กินมดตัวโง่ไป7 วัน
เอาสามตัวทำไงอ่ะ
จริงๆตัวเล็กๆอ่ะ พอยายเราบอกนี่นะอย่าไปกินมดนะถ้ากินมดโง่ไป7 วัน โอ้ไปกิน10 ตัว โอ้โหเราคิดดู7 5 35 เดือนกว่าโง่
เน้นที่ตีนเน้นที่ตีน
ตีนหมดสุดจริง เอากี่ใบป้า
เอาจานกับชามอย่างเงี้ย
ชามใหญ่
เน้นตีน
ไม่เอาช้อนใช่ไหม
บอ
ต้องเอาไปให้พี่จิง
อ๋อเอาจานมาให้ลูกให้ป้าใบหนึ่งช้อนด้วย
เป็นจานสอง
จานสองช้อน
เอา มาให้เดย์บ้างดิ
เออจะเอาจานสาม
เออไปเอาเองไปเอาเอง
เออ
เดี๋ยวน้องงง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อยๆไปกันเนอะ
โอ้ยยกตะกร้ามาดีกว่าไหม
ผู้ช่วยงงผู้ช่วยงง
ผู้ช่วยงง
เดี๋ยวน้องจะงง
ยกตะกร้ามาดีกว่าไหม
นี่หน่อยเดียว
มะเขือแล้วก็
มะเขือไม่เอาลงเหรอ
อย่าฟ้าว เอาให้มันเดือดอีกเทือนหนึ่งก่อน
สลา ตั้มสลาใช่ไหม
ตั้งสลา
ใช่
ตั้มสลา
ก็ในเฟซเขาไม่เห็นไง
เห็น ตั้มสลา สั่งได้นะคะ
สั่งอะไรล่ะ
นม น้ำ
ไอ้ มันแรงมาก
น้ำยาโคราชไง
เปิดพระอบแล้วโอ้โหน่ากินมาก
เออเหี้ย
โดนลูกฉัน
อ๋ออันนี้โดนจริง
โดนลูกสาวฉันตั้ม
โดนผู้ช่วย
เริ่มแรกนายโดนตัวเองก่อน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เยอะจัง
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
พอถ้ามะเขือเดือดก็เรียบร้อยใช่ไหม
จะไปแล้วไม่ต้องจ้างแล้วให้ตั้มไปทำให้จุ